สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารอส่งของให้กับพี่ๆตัวแทนนะคะ วันนี้เนี่ยดูหน้านะคะจะมีเหงื่อนิดนึงเพราะว่าชิดะกันแดดได้แต่ชิดะกันร้อนไม่ได้นะคะโคตรร้อนร้อนมากขนาดตอนเช้านะคะ ก็ของตรงนี้นะคะก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เป็นของของตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่อยากได้ชิดะบอกแล้วว่าต้องสั่งจองก่อนเท่านั้นไม่งั้นคุณก็จะไม่มีของขายนะคะ ตอนนี้ชิดะขาดตลาดมาก คือขาดมากลูกค้ากินแล้วซื้อซ้ำกินแล้วบอกต่อ รีวิวหนักมากๆ เป็นตัวที่รีวิวแบบว่าพี่คะแบบหนูกินแล้วเห็นผลไม่เหมือนตัวอื่น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ และที่สำคัญก็คือชิดะคอลลาเจนของเราเนี่ยที่มันขายดีและปากต่อปากเพราะว่าเขากินแล้วเห็นผลไงของเรามันไม่ใช่แค่คอลลาเจน แต่มันคือส่วนผสมของสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวถึง 16 ชนิดเลยนะคะชิดะคอลลาเจนคอลลาเจน hacp มีหลายคนถามด้วยว่าคอลลาเจน hacp เนี่ยต่างจากคอลลาเจนทั่วไปยังไงนะคะ ที่สำคัญเลยคือคอลลาเจน hacp มันเป็นเครื่องหมาย hacp คือลิขสิทธิ์เครื่องหมายเฉพาะที่ได้รับจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นนวัตกรรมใหม่เลยที่ทำให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยเวลาที่กินเข้าไปแล้วสามารถสร้างไฮยาในร่างกายได้ ซึ่งคอลลาเจนทั่วไปเนี่ยกินเข้าไปมันไม่สามารถสร้างไฮยาได้นะคะ แต่คอลลาเจนชิดะคอลลาเจนตัวนี้เราใส่คอลลาเจนไตรเปปไทด์ hacp ที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขานะคะ ซึ่งสามารถสร้างไฮยาในร่างกายได้ไฮยามันดีมากๆ มันมีทุกส่วนสัตว์ในร่างกายของเราเหมือนกับคอลลาเจนเลยนะคะคอลลาเจนมีอยู่ที่ไหนบ้างมีอยู่ที่ผมมีอยู่ที่กระดูกมีอยู่ที่แบบตามีอยู่ทุกที่ในร่างกายผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับไฮยาเลยนะคะไฮยากับคอลลาเจนก็จะทำงานร่วมกันทำให้เราเนี่ยผิวพรรณเต่งตึง ผิวพรรณฟูขาวกระจ่างใสผิวสวยใสทาแดดนะคะ ไปทะเลมีรีวิวมาด้วยนะว่าไปทะเลก็ไม่ดำเหมือนที่พี่เคยบอกไว้นะคะ ว่าถ้าคุณกินชิดะคอลลาเจนไปเรื่อยๆเนี่ยคุณออกแดดคุณจะไม่แสบผิว คุณจะไม่ร้อนผิวนะคะ ปกติคนที่เคยแบบว่าผิวไหม้ผิวแบบ ตากแดดโดนแดดนิดนึงแล้วไวต่อแสงอันเนี้ยก็จะไม่เป็นผิวจะไม่คล้ำต่อให้คุณแบบว่าทากันแดดน้อยกว่าเดิมนะคะ ลองพิสูจน์กันดูนะคะว่าสิ่งที่บูพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า รวมกระทั่งสิวด้วยเล็บเอยผมเอยนะคะ ลองกินดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจรับประกันเลยว่ากลับมาซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ฝากชิดะคอลลาเจนไปด้วยนะคะ ใครที่อยากซื้ออยากได้ซื้อกับพี่ๆตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มีขายอยู่แบบเยอะมากเลยนะคะ นอกจากในประเทศไทยชิดะมีส่งออกไปขายประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชานะคะ มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ หากินในประเทศไทยไม่ได้ ไปหาที่ต่างประเทศได้นะคะ ตอนนี้ชิดะคอลลาเจนกำลังแบบว่าบูมมากจริงๆ ใครที่ยังไม่ได้กิน ใครที่ยังไม่ได้ขายถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะชิดะนะคะ ใครกินก็สวยใครขายก็รวยนะคะ
ชิดะคอลลาเจน วิตามินอาหารผิวที่คุณขาดไม่ได้